รู้หรือไรครับว่าโลหะที่แพงที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่ทองหรือแพลตินัมนะ แต่มันเป็นโรเดียมครับผมไม่ใช่โซเดียมนะเป็นโรเดียม เจ้าโลหะสีเงินขาวนี่นะครับทั้งหายากและเงางามมากครับจนสามารถใช้แทนกระจกได้เลย แล้วทำไมโรเดียมถึงมีมูลค่าสูงขนาดนี้ เพราะโรเดียมนะครับมีบทบาทสำคัญในการที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้สูดอากาศที่สะอาดขึ้นประมาณ 80% ของโรเดียมทั่วโลกเนี่ยถูกใช้ในเครื่องกรองไอเสียรถยนต์ครับหรือที่เรียกว่า catalytic converters นะครับดังนั้นถ้าคุณเคยขึ้นรถเนี่ยคุณก็คงได้รับประโยชน์จากโรเดียมมาแล้วโรเดียมเองเนี่ยช่วยเปลี่ยนมลพิษที่เป็นอันตรายนะครับให้เป็นไอระเหยที่มีผลกระทบน้อยลงกับสิ่งแวดล้อม โดยกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยที่เข้มงวดขึ้นมานะครับทำให้โรเดียมเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดและมีราคาสูงกว่าโลหะมีค่าชนิดอื่น แล้วโรเดียมมาจากไหนคำตอบคือแอฟริกาใต้ครับซึ่งผลิตโรเดียมเกือบ 80% ของโลกนะครับแม้ว่าโรเดียมจะเป็นโลหะที่แพงที่สุด แต่มันก็ไม่ใช่โลหะมีค่าชนิดเดียวนะครับที่มีความสำคัญยังมีอิริเดียมออสเมียมที่มีความหนาแน่นสูงที่ใช้ในโลกนะครับใช้ในอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆ และแน่นอนนะครับเราต้องไม่ลืมในทองคำนะครับแม้ว่ามันจะไม่ใช่แพงที่สุดนะแต่ทองคำก็ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงและหรูหราไม่มีวันเสื่อมคลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับอิเล็กทรอนิกส์หรือการลงทุนที่มั่นคงนะครับทองคำยังคงเปล่งประกายอยู่เสมอครับแต่ อย่าเอาทองคำไปปล่อยกู้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ผลตอบแทนในรูปแบบของ ดอกทอง